ขอบคุณครับ ต่อไป ท่าน ชัยธวัช ตุลาธนเชิญครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพนะครับผมชัยธวัช ตุลาธน ผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลนะครับ ก็ขอใช้โอกาสนี้อภิปรายสักเล็กน้อยเพื่อสนับสนุนรายงานผลการศึกษา เรื่องข้อเสนอในการส่งเสริมสถาบันพรรคการเมือง ให้ยึดโยงกับประชาชนของคณะกรรมาธิการ พัฒนาการเมืองนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องสารภาพก่อนนะครับว่าเดิมผม ไม่ได้ ตั้งใจจะอภิปรายนะครับด้วยความ ระมัดระวัง เนื่องจากว่าอย่างที่ทราบนะครับว่าวันที่ 7 สิงหาคมนี้พรรคของพวกผม กำลังจะถูกตัดสิน ชะตากรรมนะครับ ที่เดิมไม่ตั้งใจจะอภิปรายเพราะว่า ไม่ต้องการให้เข้าใจเจตนาของคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและก็อนุกรรมาธิการที่ทำ รายงานศึกษาอันนี้ผิดนะครับแต่ก็หลายท่านก็ได้ อภิปรายอยู่แล้วนะครับว่า รายงานการศึกษาฉบับนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อสำหรับ พวกผม และก็ ไม่เกี่ยวนะครับไม่มีผลกระทบใดๆต่อ ชะตาชีวิตของพวกผมแต่อย่างใดนะครับเป็นเรื่องของพรรคการเมืองทุกพรรค และเป็นผลประโยชน์ ต่อประชาธิปไตยของไทยนะครับ ดังนั้นก็จะขอ พูด สักแค่ 2-3 ประเด็นสั้นๆ แล้วก็คงไม่ลงรายละเอียดแล้วเนื่องจากเพื่อนสมาชิกเนี่ย หลายท่านได้อภิปรายในรายละเอียดหลายอย่างพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็ในรายงานนี้ก็ผมคิดว่าค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะครับ แต่อยากจะพูด ถึงประเด็นสำคัญในแง่กรอบความคิดที่ผมคิดว่ามันเกี่ยวข้อง กับข้อเสนอของรายงานฉบับนี้เพื่อนำไปสู่ การแก้ไขปรับปรุงกฎหมายพรรคการเมืองในอนาคต ประเด็นแรกเลยนะครับผมคิดว่า กฎหมายพรรคการเมืองที่ใช้ปัจจุบันรวมถึงรัฐธรรมนูญที่ให้กำเนิดมันเนี่ย มีปัญหาถ้าเราไม่ดูรายละเอียดผมคิดว่า ปัญหาใหญ่ก็คือว่า แม้ดูเหมือนว่า กฎหมายฉบับนี้ ที่ออกมาบังคับใช้กับพรรคการเมือง มีเจตนารมณ์ที่ ดูดี นะครับ แต่ปัญหาใหญ่ก็คือว่ามันออกแบบมาด้วยฐานคิดที่มีปัญหา กฎหมายพรรคการเมืองในปัจจุบันเนี่ย พยายามออกแบบมาด้วยเป้าหมายและเจตนารมณ์ที่ดูดี คือ บอกว่าพยายามที่จะ ออกกฎเกณฑ์เข้ามากำกับควบคุมการทำงานของพรรคการเมืองเพื่อให้ พรรคการเมืองเป็นสถาบันทางการเมืองของประชาชนจริงๆ ไม่อยากให้พรรคการเมือง เป็นแค่ที่รวมตัวกันกลุ่มของกลุ่มผลประโยชน์ ของ นายทุนที่จะเข้ามาใช้อำนาจทางเศรษฐกิจเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองต่างๆนานานะครับ แต่ปัญหาก็คือว่า สุดท้ายมันไม่สามารถบรรลุเจตนารมณ์หรือเป้าหมายที่ดูดีตรงนั้นได้เพราะ มันถูกออกแบบมาด้วยฐานคิด ที่สุดท้ายต่อต้านประชาธิปไตยโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวนะครับ ก็คือถ้าเราดูรายละเอียดทั้งหมด มันเป็นกฎหมายกฎเกณฑ์ที่ออกแบบมาด้วยความคิดที่ไม่ไว้วางใจ นักการเมืองหรืออำนาจที่มาจากการเลือกตั้ง ดังนั้น ก็พยายามจะบอกทั้งหมด ว่าถ้าจะตั้งพรรคการเมืองต้องทำยังไง จะรับสมัครสมาชิกต้องทำยังไงจะรับบริจาคต้องทำยังไง จะสร้าง ความเป็นประชาธิปไตยในพรรค ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนสมาชิกพรรค หรือวิธีการเลือก คนมาลงสมัครรับเลือกตั้งหรือจะใช้เงินที่ได้รับบริจาคมาจากประชาชนต้องทำยังไง ให้อยู่ในกรอบ อยู่ในกฎอยู่ในเกณฑ์ที่คนออกแบบคิดว่านี่คือพรรคการเมืองที่ดีของประชาชนแต่สุดท้าย ก็พูดง่ายๆว่า มองคนที่มาจากการเลือกตั้งมองพรรคการเมืองในระบบเลือกตั้ง เป็นต้นเหตุเป็นความเลวร้าย ของการเมืองไทย นะครับมันเลย ผลสุดท้ายมันก็กลับตาลปัตรไปหมดเจตนารมณ์ที่ อยากเห็นพรรคการเมืองของประชาชนจริงๆมีวัฒนธรรมประชาธิปไตย ไม่เป็นพรรคการเมืองของกลุ่มผลประโยชน์หรือนายทุนต่างๆสุดท้ายก็ทำให้พรรคการเมืองที่ ประชาชนตั้งใจจะสร้างขึ้นมาด้วยอุดมการณ์นะครับ มันเกิดได้ยากมาก เกิดได้ยากมากนะครับดังนั้น สุดท้ายผมก็สนับสนุนโดยหลักการใหญ่เลยก็คือว่าพรรคการเมืองควรจะเกิดง่ายดำรงอยู่ง่าย แล้วก็ ยุบยาก หรือ ควรจะยุบโดยประชาชนเท่านั้น นะครับ แต่ ปัญหาของพรบพรรคการเมืองมันยังสะท้อน ปัญหาใหญ่กว่านั้นอีกที่เรากำลังดำรงอยู่ นะครับ ผมคิดว่า รายงานฉบับนี้ ไม่ควรจะเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อนำไปสู่การแก้ไขกฎหมายพรรคการเมืองเท่านั้น แต่ควรจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ นำไปสู่ การออกแบบนะครับ สถาบันทางการเมืองกฎกติกาทางการเมืองของพวกเราทั้งหมด ซึ่งมีปัญหามาจากฐานคิดเดียวกัน ที่พยายามทำให้ สังคมไทยเชื่อ นะครับโดยไม่รู้ตัวว่าปัญหาของการเมืองไทยเกิดจาก พรรคการเมือง นักการเมือง หรืออำนาจที่มาจากการเลือกตั้งแต่พยายามจะปิดเร้นซ่อนเร้น อำนาจที่ช่อฉนยิ่งกว่าและไม่เคยถูกตรวจสอบ และ ไม่ต้องมาจากการเลือกตั้ง ผมเคยย้ำหลายครั้งว่า ปัญหาของการเมืองไทยนั้นคือ ในสถานการณ์ปัจจุบันคือเรากำลังต่อสู้กับ ความพยายามที่จะสถาปนาระบอบการเมืองที่ทำให้ อำนาจที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง อยู่เหนืออำนาจที่มาจากการเลือกตั้ง ผมคิดว่านี่เป็นปัญหาใจกลางสำคัญของพรบพรรคการเมืองและรัฐธรรมนูญรวมถึงความคิดที่พยายามปลูกฝัง แนวคิดแบบต่อต้านประชาธิปไตยให้กับสังคมไทยแบบไม่รู้ตัว ด้วยความพยายามโยนความผิดโยนความเลวร้ายให้กับพรรคการเมืองและนักการเมืองสุดท้ายแล้วครับท่านประธาน นะครับ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องการประเด็นการยุบพรรคสักเล็กน้อยเนื่องจากว่าสมาชิกหลายท่านให้ความสำคัญ นะครับ ผมไม่ลงรายละเอียด แต่ประเด็นที่ผม อยากจะสื่อสาร นะครับผ่านท่านประธานไปยังสมาชิก ผมคิดว่าพัฒนาการของปัญหาเรื่องการยุบพรรคการเมืองของเรา มันน่ากลัวมากยิ่งขึ้น เพราะ มันไม่ใช่แค่การ ทำลายนะครับสถาบันทางการเมืองของประชาชนเท่านั้น แต่เราเริ่มเห็นอาการที่ การยุบพรรคการเมือง มันกำลังเป็นส่วนหนึ่งของการพยายามสถาปนาระบอบอำนาจนิยมหรือเผด็จการแบบไทยๆที่ พยายามวางหลักกฎหมาย วางระบบกฎหมายที่เราอาจจะเรียกว่านิติรัฐ แบบไทยๆเอาไว้ แล้วแปลกแยกนะครับทำให้แปลกแยกออกห่างจากหลักการพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมากขึ้นทุกวันนี่เป็นความอันตรายที่ หลายท่านอาจจะไม่สังเกตเห็นแต่ลองไปสังเกตลองไปอ่านคำวินิจฉัย ศาลรัฐธรรมนูญหลายฉบับที่ผ่านมา ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่หลวงกว่า ที่เราจะมาคิดกันแค่ว่าเราจะแก้ไขกฎหมาย พรรคการเมืองอย่างไร นะครับ เพื่อทำให้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของพวกเรานั้น รวมถึงอำนาจที่มาจากการเลือกตั้งรวมถึงสถาบัน นิติบัญญัติของพวกเรานั้น นะครับ เป็นประชาธิปไตยจริงๆ เป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่อำนาจสูงสุด เป็นของประชาชนและมีความหมายอย่างแท้จริงไม่ใช่ มีอยู่ในตัวอักษรเท่านั้นไม่ใช่อยู่ในตัวอักษรแต่ถูกตีความและบังคับใช้ โดยที่ไม่มีประชาชนอยู่ในสมการนะครับขอขอบคุณครับ